สวัสดีครับ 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 วันเด็กแทนที่เขาจะตื่นสายๆกันเนาะ ตื่นเช้าเลย สวัสดีครับ สี่ขวบ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ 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 กี่ขวบแล้วครับ เก้าขวบชื่ออะไรครับ เฟิร์สเหรอครับ อ๋อสิบเอ็ดขวบตอนนี้เรียนชั้นไหนคะ ป ห้า เคย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุก
ใช่ครับ
ได้ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วครับเรียนท่านวราวุธศิล
ไกล
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านวราวุธศิลปอาชา ในนามของผู้จัด งานวันเด็กแห่งชาติในวันนี้ พร้อมด้วย เด็กและเยาวชนน้องๆทุกท่าน ต้องขอกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ด้วยรัฐบาล มีมติเมื่อตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด ครับ วันนี้ถือว่าครบ หกสิบ ปีนะครับของที่รัฐบาลมีหมุดหมายการจัดงานวันเด็กแห่งชาติเกิดขึ้นนะครับ กำหนดให้วันเสาร์ นะครับสัปดาห์ที่สองของมกราคมของทุกปีเป็นวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ดำเนินการจัดงานวันเด็ก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด ให้ทุกวันเป็นวันของเด็ก โดยวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้ผ่านการจัดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ การสร้างเสริมความสัมพันธ์ ภายในครอบครัว สร้างเครือข่ายให้ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมในการ จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน เพื่อให้มีความพร้อมในการอยู่ในสังคมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ โดยกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมประมาณ หนึ่งพัน คน กิจกรรมประกอบไปด้วย ลานร้อง ลานเล่น ลานเล่าและลานเรียนรู้ ในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างยิ่งทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน สนับสนุนทั้งด้านวิชาการ การจัดบริการต่างๆ ทั้งกับสมาคมสแตมประเทศไทย มูลนิธิพัฒนาคนพิการไทย สมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน กรรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลตบริษัทโคดดิ้งอารีนาจำกัด มูลนิธิส่งเสริมชาวไทย บริษัทคอลเกตปาล์มโอลีฟประเทศไทยจำกัด คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพกรุงเทพธนบุรี มูลนิธิอินเตอร์ร่วมพัฒนาไทย มูลนิธิหนังสือเพื่อเด็ก บริษัท โทริเซนไทยเอเยนซี่จำกัดมหาชน สภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย เครือข่ายสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย กองทุนเพื่อการพัฒนาเด็กแห่งสหประชาชาติ เครือข่ายสิทธิเด็กประเทศไทย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สมาคมเยาวเยาวชนมิตรภาพสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประเทศไทย สำนักงานกองทุนส่งสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพหรือสสส ชมรมลมหายใจไร้มลทิน ชมรมเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ และผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน สมาคมเรือเยาวชน เอเชียอาคเนย์แห่งประเทศไทย รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง แห่งนะครับ อาจจะมี เพิ่มเติมนะครับ เครือข่ายที่มาร่วมจำนวนมาก โอกาสนี้ผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กรุณา มอบโล่รางวัลให้กับองค์กรสนับสนุนการพัฒนาเด็กและเยาวชนดีเด่นจำนวน หก รางวัล ได้แก่สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลุ่มเซ็นทรัล มูลนิธิพุทธภูมิธรรม มูลนิธิหนังสือเพื่อเด็ก และเครือข่ายสิทธิเด็กประเทศไทย กล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกิจกรรม Family Heart รวมถึงเปิดกล่องของขวัญ วันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับ
สำหรับรายนามนะคะองค์กรสนับสนุนการพัฒนาเด็กและเยาวชนดีเด่นในรายนามแรกได้แก่ กลุ่มเซ็นทรัลค่ะขอเรียนเชิญนะคะคุณสำริดอนุพักษ์นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายกิจการสังคมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเครือข่ายสิทธิเด็กประเทศไทยเรียนเชิญคุณวาสนาก้าวนพรัตน์ค่ะประธานเครือข่ายสิทธิเด็กประเทศไทย
ขอบคุณมากครับ
ลำดับถัดไปนะคะธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนค่ะคุณดวงกมลพันแก้วเจ้าหน้าที่บริหารสายลูกค้าบุคคลผู้แทนกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ครับลำดับที่สี่ครับมูลนิธิพุทธภูมิธรรม ขอเรียนเชิญครับพลตรีฉัตรชัยประจุลศิลป์
ครับ
เลขาธิการมูลนิธิพุทธภูมิธรรมและคุณสาธิมาธานาเบ้รองประธานมูลนิธิพุทธภูมิธรรมครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็ก โดยคุณเรืองศักดิ์อินประทีปกรรมการผู้จัดการมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กครับ และสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ขอเรียนเชิญคุณพรอนงค์ บุษราตระกูลเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ครับ
ในการพัฒนาเด็กและเยาวชนให้กับทุกองค์กรในวันนี้ ยังไงแล้วนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีครับ กับทั้งหกองค์กรเจ็ดท่านนะครับที่ขึ้นรับรางวัลในวันนี้ด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีนะ
สวัสดีครับเรียนท่าน เลขานุการรัฐมนตรีนะครับท่านปลัดกระทรวงท่านอธิบดี ท่านผู้บริหารนะครับท่านผู้อำนวยการ แล้วก็ท่านผู้ปกครองและที่สำคัญครับ ลูกๆนะครับอนาคตนะครับต้นกล้าแห่งอนาคตของประเทศไทยที่รักทุกคน วันนี้เป็นวันเด็กนะครับ ซึ่งก็จริงๆทุกวันมันก็วันเด็กทุกวันแหละครับไม่ใช่แค่เฉพาะวันนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ผมคิดว่าไม่ใช่เป็นวันเพียงแค่จะให้ผู้ใหญ่ทุกคน ทำอะไรเพื่อเด็กๆนะครับแน่นอนลูกๆทุกคนที่อยู่ณที่นี้มาจากหลายที่นะครับ จริงๆวันเด็กเนี่ยเด็กควรจะได้ตื่นสาย แต่ปรากฏว่าวันนี้ลูกๆต้องตื่นเช้าหนักกว่าทุกวัน ยิ่งลูกๆที่แสดงเมื่อสักครู่ต้องขอบคุณนะครับเห็นการแต่งตัว เห็นการแต่งหน้าแล้วคาดว่าไม่ต่ำกว่าตีสี่ตีสาม นะครับแล้วก็ที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องอดตาหลับขับตานอนนะครับแทนที่วันเด็กเด็กจะได้สบายสรุปเหนื่อยกว่าเก่า แต่ว่าเหนื่อยในครั้งนี้ เรากำลังเปิดโอกาสเปิดพื้นที่ให้กับลูกๆได้แสดงศักยภาพออกมา นอกจากเราจะคิดถึงอนาคตของลูกๆ นอกจากจะเราคิดจะคิดถึงอนาคต ของประเทศไทยแล้ว บทบาทของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในวันนี้ เราอยากจะให้ผู้ใหญ่ทุกคนครับ คิดถึงตัวเอง เมื่อตอนที่ตัวเองเป็นเด็กๆ ว่าตอนสมัยที่พวกเรายังเด็กๆนั้น หลายสิบปีก่อน มาจนถึงวันนี้ อะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แล้วการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น เราจะมาดูแลลูกๆ อนาคตของประเทศไทยจากนี้ไปอย่างไรเพื่อให้เขาเหล่านั้นได้เตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงทั้งสภาพภูมิอากาศทั้งสภาพสังคมและเศรษฐกิจอย่างไร อนาคตของประเทศไทยจากนี้ไปมีความท้าทายมากมาย และเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ทุกคนครับ ที่จะต้องเตรียมอนาคตของชาติเด็กๆทุกๆคน ให้พร้อมกับสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ความท้าทายมีมากมาย แต่ในขณะเดียวกันการพัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจความสนุกสนานในวัยเด็กของทุกๆคนนั้น เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด จะเป็นเศรษฐีพันล้าน จะเป็นเศรษฐีแสนล้าน สิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถทำได้ คือดึงเวลากลับไป แล้วเอาเวลาของเด็กๆกลับคืนมา ดังนั้นวันนี้ขอให้ลูกๆทุกคน ใช้ชีวิตในวัยเด็ก อย่างสนุกสนาน อย่างไม่ต้องกังวล ภาระหน้าที่ทั้งหลาย ผู้ใหญ่อย่างพวกเรา จะมีหน้าที่รับแบกรับเอาไว้ เพื่อที่จะสร้างสังคมที่ดีขึ้นให้กับลูกๆ ให้กับอนาคตของประเทศไทย คำขวัญวันเด็กวันนี้ในปีนี้นะครับ มีทุกๆปีบอกว่ามองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง แล้วก็ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย แน่นอนครับ จะต้องมีเสียงติชมออกมามากมาย เพราะว่าคำขวัญวันเด็กนั้น ผมได้ยินมาตั้งแต่เกิดแล้ว สมัยพ่อผมก็มีคำขวัญวันเด็กเหมือนกัน แต่ว่าพอผ่านไปสิบปีหลายสิบปี ไม่รู้ว่าได้เอาไปใช้มากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าอยากจะให้เด็กทุกคนได้เป็นตัวของตัวเอง จะเป็นคำขวัญอะไรก็แล้วแต่คำขวัญที่ดีที่สุด คือคำขวัญที่มาจากพ่อมาจากแม่ แต่ในขณะเดียวกันครับ เด็กบางคนไม่ได้มีความสุขสบายขนาดนั้น คำว่าครอบครัวในวันนี้ ไม่ได้แปลว่ามีพ่อมีแม่มีลูกนะครับ สำหรับบางคน ครอบครัวคือการที่มีคนที่รักเราอยู่ การที่มีเพื่อนเปรียบเสมือนพี่น้อง นั่นคือครอบครัว อย่าได้คิดน้อยใจว่าเอ๊ะพ่อเราคือใครแม่เราคือใคร แต่สถาบันครอบครัวไม่ได้จำเป็นจะต้องไปประกอบด้วยพ่อแม่และลูกเสมอไป มันประกอบไปด้วยคนที่รักเรา คนที่ห่วงใยเรา และอยากจะเห็นเรานั้นเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ดีมีคุณค่าของสังคม นั่นคือความหมายของคำว่าครอบครัวในมิติของกระทรวงพมในวันนี้ อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับลูกๆทุกๆคนครับ อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับอนาคตของประเทศไทย เพราะว่าจากนี้ไปอีกไม่กี่ปีครับ หรือไม่กี่สิบปี ประเทศไทยจะเป็นของลูกๆทุกๆคน ดังนั้นผมคิดว่าวันเด็กในทุกๆปีเป็นวันที่เราจะมาคำนึงถึงอนาคตของประเทศไทยและเลี้ยงดูพวกเขาเหล่านั้นให้เติบโตขึ้นมาเป็นต้นกล้าเป็นต้นไม้ที่สามารถแผ่ขยายกิ่งก้านสาขาแล้วก็ดูแลประเทศไทยต่อจากพวกเราไป และท้ายที่สุดนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกๆทุกคนจะสนุกสนานกันในวันเด็กนะครับวันนี้มีโรงเรียนคนตาบอดมาด้วยนะครับไม่รู้ว่ามีโรงเรียนคนหูหนวกมาหรือเปล่า แต่สำหรับคนที่พิการนะครับหูหนวกไม่ได้ยินเรามีล่ามภาษามือนะครับแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้เป็นวันเด็กผมขอ ส่งความสุขให้กับเด็กทุกๆคนนะครับก็เป็นสิ่งที่ ถูกไหมเอ่ย ถูกโอ้รอดตัวไปคือในนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามีคนรู้ภาษามืออยู่แค่สองคนคือผมกับ น้องม่อนเนี่ยนะครับฉะนั้นถ้าผมทำอะไรผิดเดี๋ยวเตรียมกันสองคนก็ไม่มีใครรู้นะครับแต่ว่าการที่เราพยายามจะสื่อสาร จะยื่นมือไปหาลูกๆทุกๆคนนั้นนี่คือหน้าที่ของผู้ใหญ่ครับเพราะว่า เด็กๆอย่างนี้เราเคยเป็นมาแล้ว แต่ว่าไอ้แก่ๆอย่างนี้เด็กๆยังไม่เคยเป็น ฉะนั้นเป็นหน้าที่ครับวันเด็กทั้งทีเราย้อนกลับไปครับเพราะเราไม่สามารถ fast forward ให้เด็กๆขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ได้แต่เรากด rewind เรานะครับย้อนกลับไปไปเป็นเด็กได้ก็เป็นสาเหตุที่ทำไมวันนี้ถึงได้แต่งตัวแบบนี้นะครับนานๆทีจะได้แต่งเข้าทำเนียบแต่งเข้ากระทรวงสักทีหนึ่งครับวันเด็กปีนี้ขอให้ลูกๆทุกคนครับมีความสุขแล้วก็ในนามของกระทรวงพมขอให้ทุกๆคนลูกๆทุกๆคนสนุกสนานในวันเด็กและทุกๆวันครับกราบขอบพระคุณครับ
เป็นการที่จะให้ท่านประธานในพิธีรวมถึงท่านผู้บริหารนะคะ จะช่วยกันจับตัวของกล่องนะคะ ที่จะทำการถอยหลังเขาดาวห้าถึงหนึ่งนะคะถ้าพร้อมแล้ว
ใช่ครับ
นับดังๆพร้อมกันเลยที่ ห้า
ห้า
สี่
สี่สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่
หนึ่ง
ง ดึงเลย ร่วมกันเปิดกล่องได้เลยค่ะ เย้ ปรบมือด้ว
และกล่องก็จะเปิดออกนะฮะก็จะเป็นกล่องของขวัญนะครับที่เราจะส่งมอบความสุขความรักให้กับเด็กไทยทุกคนครับ
ย ให้ทุกวันเป็นวันของเด็กค่ะ
อ่าประทับใจนะครับกับความอบอุ่นนะครั้บ
เย ช่างภาพตรงกลางก่อนเลย ยิ้มกว้างๆได้เลยค่ะ หนึ่ง สองสาม
อ่ะขออนุญาตกล้องนี้นะครับผมหนึ่งภาพนะครับหนึ่งสองสามครับ สองนิ้วหน่อย ขออ่าขอขออ่าโอเคครับผมมาหนึ่งสองสาม
ครับและครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญนะครับอีกภาพแห่งความประทับใจเป็นภาพแห่งความทรงจำขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความ
ค่ะ ขออนุญาต ได้ ซ้ายไปขวาเลยโบกมื
นะเดี๋ยวภาพต่อไปนะครับ ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านทีมรัฐมนตรีนะครับ ท่านที่ปรึกษานะครับ เรียนเชิญนะครับ ท่านรองปลัดกระทรวง
เชิญได้เลยนะคะ สดใส สมกับวันเด็กแห่งชาติหนึ่งสองสาม
ขออนุญาตทุกท่านครับตรงนี้นะครับ แก้มครับยิ้มแก้ม
หรือชี้แก้มก็ได้ครับ
ชี้แก้มชี้แก้มจิ้มแก้มจิ้มแก้ม
แบบนี้ฮะแบบนี้ฮะ
เอ อหรือจะเป็นหัวใจครึ่งหนึ่งอยู่ตรงแก้มนะคะ
ขอเบิกบาน
ย้อน
ขอบพระคุณ
เย้
ครับผมอ้าววิดีโอ้
เย
อ่ะ ขอวิดีโอ
ดังหนึ่งทีหนึ่งสองสามเย้
อ่าแล้วครับ แล้วก็ลำดับต่อไปเลย
ไม่ใช่เด็กได้ไหมคะอยากได้ของ
ได้แต่ต้องเล่นเกมก่อนนะฮะต้องทำตัวเป็นเด็ก
อ๋อ ได้เลย อายุอายุยังไม่เกินเนาะเดี๋ยวไปร่วมกิจกรรมกันได้นะอย่างที่ท่านประธานนะคะรัฐมนตรีบอกไว้ว่าวันนี้เราสามารถกด
เด็กไม่เด็กอยู่ที่ใจนะฮะ
รีไวล์นะคะกลับไปย้อนวัยเหมือนไปเป็นเด็กอีกครั้ง
ใช่ ทีครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านผู้บริหารกระทรวงพมครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับสมาคมสแต็กประเทศไทยนะฮะ
ค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะมูลนิธิออนการผู้สูงอายุนะคะ
ครับ ขอเรียนเชิญนะฮะท่านประธานและท่านผู้บริหารเยี่ยมชมบูธนะครับ
ลงทุกสื่อโซเชียลนะคะ
ครับ ขากลับขากลับ
ไงขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไงเยี่ยมชมเอ่อเรียนเชิญท่านเยี่ยมชมกันได้เลยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเราส่งเวทีนะให้กับเจ้าชายตัวจริงในท่าน
กับเย้ เย้ มา เดี๋ยวมาด้านนี้เอาห่วงมาโยนเดี๋ยวรอรับรางวัลด้านนี้นะครับ
มาทอดไข่เจียวกันค่ะแล้วเดี๋ยวให้รางวัลอีกหนึ่งชิ้น
บริเวณด้าน บูธกิจกรรมของกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับผม
ใช่แล้วค่ะวันนี้บูธของกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะเรามีของแจกก็คือข้าวไข่เจียวนะคะรวมถึงมีการทำสาธิตพับเค้กด้วย
ใช่ครับเป็นการแต่งหน้าเค้กนะครับน่ารักน่ารักนั่นเองเราพร้อมที่จะมามอบความสุขให้กับเด็กๆทุกๆคนเลยนะครับกับจากกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับผม
ใช่แล้วค่ะเล่นเกมเสร็จหิวเรามีข้าวไข่เจียวแจก
ได้กลิ่นหอมก่อนเนาะ
ก็คือใช่แล้วค่ะ อ่าเป็นไข่เจียวที่มีสุขภาพที่ดี
ใช่ครับ เป็นไข่เจียวที่คอเลสเตอรอลต่ำ
อ่า
ไขมันต่ำ
ใช่กินแล้วไม่อ้วนอร่อยไม่อ้วนเพราะ
อ่า อ่าเพราะว่าพระบอกไปแล้ว
อ่า อ่าถูกต้องค่ะ
น่าทานมากนะครั้บ
โอ เป็นไข่ที่กลมสีสวยมากค่ะ อ่าผู้โชคดีที่ได้ไข่เจียวไม่ใช่เราสองคน
เป็นน้องๆน้องๆเด็กๆตัวเล็กๆหิวหรือเปล่าเอ่ย
อ่าเป็นน้องๆ อ่า ขอบคุณ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
เขียนถึงคุณค่าในตัวเองมีอะไรคุณค่าในตัวเอง